ราคาทองคำกลับมาพุ่งแรงอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผ่านมรสุมการร่วงยับมาเป็นเวลา สิบ กว่าวัน ล่าสุดทางแบงก์ดังทางทาง Goldman Sachs นะครับก็ออกมาแสดงความมั่นใจว่าทองคำยังคงอยู่ในเส้นทางที่พุ่งขึ้นสู่ระดับ สามพัน เหรียญ ฉะนั้นตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าเข้าซื้อมากๆนะครับทำไมต่อให้ประธานาธิบดีจะเปลี่ยนหน้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์แล้ว แต่คำตอบสุดท้ายของทาง Goldman ยังคงเป็นทองคำอยู่ เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนนะครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงบทวิเคราะห์ทองคำจากทาง Goldman Sachs นะครับที่ล่าสุดนั้นพวกเขาก็ออกมายืนยันคำเดิมถึงมุมมองต่างๆที่เป็นพื้นฐานเกี่ยวกับทองคำแล้วก็ยืนยันเป้าด้วยนะครับว่ายังไงซะพวกเขาก็มองว่าทองคำเป็นขาขึ้นแล้วก็ระดับราคาภายในสิ้นปีหน้าเนี่ยทองน่าจะพุ่งไปถึง สามพัน เหรียญได้หลังจากประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ผลการเลือกตั้งออกมาได้เป็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยราคาทองจะร่วงลงมาอย่างน่ากลัวมากๆนะครับอย่างที่เห็นในแท่งแดงที่แสดงอยู่นี้เลยนะครับโดยจุดต่ำสุดที่ลงมาเนี่ยลงมาในระดับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับแต่ว่าทำไปทำมาตอนนี้ราคาทองก็ดีดกลับขึ้นมาเหนือระดับ สองพันหกร้อย อีกครั้งนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบ เหรียญตอนที่ถ่ายคลิปอยู่นี้ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นอารมณ์ตลาดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมวลชัยชนะของทรัมป์มันก็เริ่มจะซาลงแล้วแล้วผู้คนนั้นเริ่มจะตระหนักกันอีกครั้งนะครับมองซ้ายมองขวาดูปัจจัยต่างๆแล้วอ้าวความไม่แน่นอนอะไรต่างๆนั้นยังคงอยู่อย่างเรื่องสงครามนะครับที่ยังคุกรุ่นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของรัสเซียยูเครนที่เดือดขึ้นนะครับหลังจากทางไบเดนนั้นก็ไฟเขียวให้ยูเครนนั้นสามารถใช้ missile ของทางสหรัฐเนี่ยยิงโจมตีรัสเซียได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการตัดสินใจนี้ของไบเดนเนี่ยมีนัยยะทางการเมืองแบบไหนบ้างนะครับเป็นการวางยาให้ทรัมป์หรือเปล่าเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยทิศทางของทรัมป์ที่ตั้งใจจะเข้ามาในรอบนี้นั้นเนี่ยสงคราม hot war สงครามที่จะใช้อาวุธอะไรต่างๆนั้นดูจะมีการเจรจากันมากขึ้นนะครับยิงกันน้อยลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าถ้าทรัมป์มาแล้ว hot war เริ่มจะสงบลงจริงๆนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายปัญหาที่เป็นแรงหนุนทองคำอยู่โดยเฉพาะเรื่องของหนี้สาธารณะนะครับที่ก่อตัวอย่างต่อเนื่องณตอนนี้เนี่ยสหรัฐมีหนี้ทะลุ สามสิบหก trillion ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่อีกจุดสำคัญนะครับที่ทางโกลแมนมองว่าทองคำยังคง bullish ต่อไปในสมัยของทรัมป์ก็คือนโยบายกำแพงภาษีนะครับเรื่องของสงครามการค้าที่จะดุเดือดกันมากขึ้นซึ่งทางโกลแมนมองว่านอกจากทองคำที่จะได้ประโยชน์แล้วเนี่ยเรื่องของทิศทางสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆก็จะแพงขึ้นด้วยนะครับโดยอย่างน้อยๆนั้นพวกเขาก็คิดว่าราคาน้ำมันก็จะอยู่ใน range ราคาที่สูงต่อไปนะครับที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญถึง แปดสิบห้า เหรียญ ในขณะที่สินค้าเกษตรนั้นอันนี้ยังคงเดาได้ยากนะครับว่ามันจะออกหน้าไหนต้องดูเป็นตัวตัวไป เพราะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาตัดสินใจขึ้นภาษีจีนถึงระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยจีนจะต้องมีการสวนแรงๆสวนหนักๆแน่ และหนึ่งในนั้นก็คือหมวดสินค้าอาหารของสหรัฐอเมริกานะครับ ฉะนั้นมันก็ดูไม่แน่เหมือนกันนะว่าบางทีเนี่ยผลลัพธ์จากสงครามการค้าครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้กลุ่มของสินค้าเกษตรโดยเฉพาะเนื้อวัวจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ชื่อดังกระฉ่อนไปทั่วโลกเนี่ยจะติดปัญหาส่งออกได้ยากขึ้น แล้วก็สุดท้ายนั้นจะล้นตลาดแล้วต้นลดราคาในที่สุดแบบนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน แต่กลับกันเลยนะครับถ้าพูดถึงเฉพาะทองคำนั้นทางโกแมนก็ดูมั่นใจว่าสงครามการค้าในครั้งนี้นั้นก็จะเป็นผลดีต่อราคาทองคำแน่นอนนะครับฉะนั้นทางนักวิเคราะห์จากทางโกแมนนั้นก็ยังคงยืนยันนะครับว่าทองคำจะได้รับความสนใจมากขึ้นจากนักลงทุนทุกระดับในปีหน้านะครับโดยคาดว่าราคาก็จะขึ้นไปแตะที่ระดับ สามพัน เหรียญได้ภายในปลายปีหน้านะครับแถมนักวิเคราะห์ของพวกเขานั้นก็เขียนใน report อย่างชัดเจนเลยว่า go for gold นะครับณเวลานี้ทองดูน่าซื้อมากๆเพราะแรงซื้อหลักๆเลยเนี่ยพวกเขาคาดว่าก็จะเป็นกลุ่มเดิมนะครับก็คือกลุ่มธนาคารกลางทั่วโลกก็ยังต้องสะสมทองคำอีกเยอะมากๆในสมัยของทรัมป์นะครับที่เหตุการณ์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ความผันผวนอะไรต่างๆนั้นยังคงสูงขึ้นส่วนอีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเป็นเฉพาะบทวิเคราะห์โกแมนเขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยจากทางเฟดแล้วก็นโยบายทั้งการเงินทั้งการคลังที่จะดูผ่อนคลายมากขึ้นนะครับทำให้มีเม็ดเงินมากมายเนี่ยจะเข้ามาในตลาดการลงทุนนะครับซึ่งฟังดูเนี่ยถึงแม้ว่าทองคำก็จะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่จะเป็นปลายทางของเงินนะครับแต่ว่าคำถามก็คือไอ้กลุ่มสินทรัพย์เสี่ยงเด่นๆก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นหุ้นโดยเฉพาะหุ้นเทคหรือว่าคริปโตแต่ว่าทำไมทองคำยังถึงดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอันนี้เนี่ยทางโกแมนมองว่าถึงแม้ว่าจะมีการพิมพ์เงินมีการอัดเงินเข้ามาในระบบรอบใหม่นะครับแต่ว่าดูจากทิศทางเศรษฐกิจในอนาคตข้างหน้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยดูจะมีความชะลอตัวชัดเจนนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยมองว่าในหนึ่งทศวรรษข้างหน้านั้นผลตอบแทนของดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะลดลงมาเหลือเฉลี่ยเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเมื่อเทียบกับ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับที่อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฉะนั้นดูแล้วต่อให้จะเป็นช่วงเวลาที่มีการส่งเสริมให้ผู้คนนั้นอยากลงทุนมากขึ้นแต่ด้วยสภาวะการที่ไม่แน่นอนนะครับทั้งเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกแบบนี้ทำให้ผู้คนเนี่ยจะมองหาสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงและทองคำก็จะเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับซึ่งอย่างก่อนหน้านี้ก็มีบทวิเคราะห์จากแบงก์ดังอีกเจ้าหนึ่งอย่างทาง Bank of America ก็มองไว้เหมือนกันว่าทองคำนั้นดูเป็น safe haven ตัวสุดท้ายนะครับจากสภาวะของความเสี่ยงวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหนี้วิกฤตตลาดหุ้นวิกฤตการเมืองวิกฤตสงครามอะไรต่างๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทองคำก็ดูน่าสนใจมากๆแล้วเมื่อเทียบกับสัดส่วนที่ นักลงทุนถือทองอยู่ในพอร์ตตอนนี้ก็เรียกว่าน้อยมากๆเลย อย่างน้อยที่สุดนั้นในอนาคตข้างหน้านั้นบรรดากูรูบรรดาบทวิเคราะห์แบงก์ดังต่างๆ ก็ลงความเห็นตรงกันว่านักลงทุนควรจะมีทองคำอยู่ในพอร์ตอย่างน้อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเอาแค่นั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดแรงซื้อทองคำเข้ามามหาศาลแล้ว แต่ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไหนๆก็พูดถึงทาง Goldman Sachs แล้วเนี่ยนอกจากความคิดเห็นของทองคำจากพวกเขาแล้ว ตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ดูจะ action ใหม่ๆ เพื่อปรับตัวกับสถานการณ์ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่พวกเขามองอยู่ตอนนี้นะครับอย่างได้ถ้าพวกเขาบอกว่าอีกสิบปีข้างหน้านั้นการเติบโตของเศรษฐกิจนั้นจะต่ำธุรกิจอะไรต่างๆนั้นจะค่อนข้างตึงๆนะครับฉะนั้นทาง Goldman เขาก็ดูจะมองหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆนะครับหา S curve ใหม่ของตัวเอง ซึ่ง action หนึ่งที่เป็นข่าวหนาหูในช่วงนี้นะครับก็คือดูเหมือนว่าทาง Goldman นั้นกำลังพิจารณาแยกธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลออกมาเป็นบริษัทของพวกเขาใหม่นะครับในเวลาประมาณปีถึงปีครึ่งข้างหน้า ซึ่งการตัดสินใจนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นการยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะตัวของบล็อกเชนแต่ว่ามันก็ดูไม่ใช่เรื่องใหม่ณเวลานี้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในระดับของรัฐบาลทั้งตัวของโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าผู้นำของกลุ่มบริดจ์เองเนี่ยก็มีนโยบายที่จะเอาบล็อกเชนมาใช้แล้ว เพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่เวลาที่ต้องมานั่งเดาใจกันว่าตอนนี้นั้น Goldman มองบิตคอยน์มองคริปโตอย่างไรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือมันมี demand มีความต้องการของตลาดเกิดขึ้นแล้วทำให้พวกเขาก็เลยปรับตัวเพื่อตอบสนองมัน แต่อย่างไรก็ตามเห็นนิ่งๆแบบนี้นะครับทาง Goldman Sachs ก็ถือครอง Bitcoin อี ที เอฟ ไปมูลค่ารวมกว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ไปแล้วในขณะนี้ ฉะนั้นถ้าดูจากบทวิเคราะห์แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆของทาง Goldman ตอนนี้นั้นก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้านั้น Goldman กำลังวาดภาพอนาคตเป็นอย่างไรนะครับ การบอกว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวตลาดหุ้นจะโตต่ำแล้วก็ bullish ทองคำและมีทิศทางกับคริปโตแบบนี้ก็เรียกว่ายืดหยุ่นมากๆนะครับทั้งแนวโน้มของการป้องกันความเสี่ยง แล้วก็การเข้าไปหาโอกาสใหม่ๆแบบนี้ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าราคาทองคำณตอนนี้ยังดูน่าซื้ออยู่ไหมอนาคตในปีหน้าจะดูสดใสแบบที่ Goldman บอกหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับภายในก็มี research บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน และช่วงนี้พอกระแสของคริปโตเริ่มดูมีมวลดูน่าสนใจอีกครั้งเนี่ย research คริปโตก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหาก็ add ไปที่ LINE แอท Kim Property Live ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อนี้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ สามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.